สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆ มาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะเอาล่ะคลิปนี้นะจะมาเก็บตกเรื่องเล่า มีเรื่องเล่าอีกแล้วอะซุบซิบซุบซิบซุบซิบนะคะ ไม่ใช่ซุบซิบหรอก เป็นเรื่องเล่าดีๆ ความประทับใจ เก็บตกจากงานแฟนมีตที่ฮ่องกงครั้งที่2ล่าสุดค่ะ เรียกได้ว่าหลิงออมเป็นนิยามใหม่ของเหล่า FC นิยามคืออะไร นิยามใหม่คืออะไร คือนอกจากความสวยความน่ารักแล้วเนี่ย ความดีของทั้งคู่ ความใจดี ความ take care เอาใจใส่ ความละเอียดอ่อนอ่อนโยนของน้องทั้งคู่อะ เรียกได้ว่าตอนนี้ นะ inter fan เขาขนานนามว่าหลิงออมเกิดมาเพื่อยาใจชาวโลกจริงๆ มันทำให้โลกใบนี้มันน่าอยู่มากขึ้น มันทำให้ โลกนี้มันก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรเกินไปนี่หว่า โลกนี้มันยังมีอะไรสวยๆงามๆน่ารักน่ารักที่เป็นของแท้ ของแท้นะคะ มันยังทำให้โลกนี้มันน่าอยู่อยู่บ้างเหมือนกันนะ หลังจากที่หลากหลายคนอ่ะ ปัจจุบันต้องบอกกันตามตรงเลยว่าหลากหลายคนเจอเรื่องราวหลากหลายเรื่องราวแล้วแบบบางทีมันท้อเนาะ มันไม่อยากจะสู้ต่อเนาะ มันยากเนาะการจะใช้ชีวิตต่อบนโลกใบนี้ แต่พอมาเห็นหลิงออมแล้วมันทำให้ อย่างน้อยโลกนี้มันก็ยังมีอะไรน่าดึงดูดใจให้อยู่วะ ยังไงมันก็มีอะไรที่แบบมันยาใจพวกเราเนาะ โลกนี้ยังมีสิ่งสวยงามอยู่นะเว้ย อะไรอย่างเนี้ย เกริ่นมาซะยาว มาเล่าเรื่องประทับใจนะ อันนี้เป็นจากแฟนชาวจีนนะคะ ที่เขาแบบเขียนยาวมากเลยในเวปัวนะ เอามาแปลกันให้ฟังนะ เป็นเรื่องราวประทับใจ ยังไงยังไง เดี๋ยวมาไล่เรียงกันเลยนะคะ เขาบอกอย่างนี้ เรื่องเล่าจากแฟนคลับคนหนึ่ง เนี่ย ชีคนเนี้ยนะคะ คนเนี้ยนะ คนจีนสาวจีนคนเนี้ย ใช้เวลาคิดเรื่องนี้เป็นเดือนกว่าเลย ก็คือวางแผนมาเป็นเดือนกว่าแล้ว แต่สุดท้ายอ่ะ เกือบจะยอมแพ้ในวันก่อนงานแฟนมีตด้วยซ้ำ แต่แล้วสุดท้ายนะ เธอก็ตัดสินใจ สวมชุดแต่งงานไปพบกับน้องหลิงน้องออมในงานแฟนมีตครั้งนี้ค่ะ อันนี้เป็นเสียงของนะ จะเรียกว่าพี่สาวหรือน้องสาวดีอะ รุ่นราวคราวเดียวกันเพื่อนสาวแล้วกัน เพื่อนสาวน้องหลิงน้องออมบอกมาอย่างนี้นะคะ เพื่อนจีน เพื่อนสาวจีนนะ บอกอย่างนี้ ฉันกำลังแต่งตัวด้วย ชุดที่สวยที่สุดของตัวฉันเอง เพื่อมาพบกับพวกคุณหลิงออม จะไม่มีวันที่ฉันจะอายุ 22 ปี แล้วสวมชุดแต่งงานไปพบกับหลิงออมอีกต่อไป ฉันคิดมาก่อนงานแฟนมีตแล้วว่า คนจะวิพากษ์วิจารณ์ฉันไหมนะ เฮ้ย มันจะดูมากเกินไปหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวมันจะดึงดูดแบบว่าความคิดเห็นในเชิง negative หรือเปล่านะ ฉันจะดูสวยไหมอ่ะ ฉันจะทำยังไงดีอ่ะ ฉันกังวลมากๆเลย ตัวเองอ่ะ ฉันอ่ะเคยเห็น fangirl หลายคนเลย สวมชุดแต่งงานที่สวยที่สุด เพื่อไปพบปะกับไอดอลของพวกเขา ในขณะที่ก็มีความคิดเห็นคอมเมนต์ต่างๆ ตั้งคำถามว่า เธอ ชุดแต่งงานมันควรสวมใส่สำหรับงานแต่งงานเท่านั้นนะ เป็นการไม่ให้เกียรติแล้วก็ยากที่จะเข้าใจในความคิดเธอมากเลยอะ นอกจากนี้ก็ยังมีเสียงสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจด้วยเช่นกัน การแต่งกายจริงๆแล้วมันไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้นนะ สิ่งสำคัญเลยคือ ความหมายที่เรานิยามเองต่างหาก ใช่แล้วล่ะ ฉันนึกออกแล้ว ฉันจะไม่มีวันสวมชุดแต่งงานไปพบกับหลิงออม ในวัย 22 ปีอีกต่อไป ชีวิตเกิดมาเพียงครั้งเดียว ใช้ชีวิตเพื่ออยู่เพื่อตัวคุณเองเถอะ แม้จะอยู่ในสถานที่จัดงาน เธอก็ยังใช้เวลานานในการสร้างความกล้าหาญ แต่แล้วสุดท้าย เธอก็ไม่อยากจะทิ้งความเสียใจใดๆเอาไว้ เมื่อเธอขึ้นปรากฏตัวบนเวที หลิงออมรู้สึกประหลาดใจอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเห็นชุดที่เธอใส่ เธอยังชูป้ายกระดาษที่เขียนว่า ฉันกำลังแต่งตัวด้วยตัวตนที่สวยงามที่สุดของฉัน เพื่อมาพบกับพวกคุณค่ะ แล้วเธอยังพูดกับหลิงออมอีกว่า วันนี้ฉันแต่งตัวด้วยชุดที่สวยที่สุด เพื่อมาพบกับพวกคุณ รักหลิงออมตลอดไป ออมใช้เวลาอ่านประโยคในกระดาษ แล้วก็ยิ้มอย่างสดใส พร้อมทั้งส่งหัวใจให้กับเธอด้วย ส่วนหลิงนั้นจ้องมองดวงตาของเธออย่างอ่อนโยนแล้วก็ยิ้มให้ ทำให้เธอรู้สึกมีความสุขอย่างท่วมท้นในตอนนั้น ที่งานเธอยังได้รับกำลังใจและคำชื่นชมมากมาย เธอดูสวยมากเลยอ่ะ โหย ลงมือลุยหน้าเลย เธอกล้าหาญมากเลยอ่ะ หลิงออมจะต้องยินดีที่ได้พบกับเธออย่างแน่นอน เมื่อได้ฟังดังนั้น เธอรู้สึกสะเทือนใจจนน้ำตาไหล รู้สึกซาบซึ้งใจมากๆ เธอตระหนักแล้วว่าทุกคนต่างมีน้ำใจอย่างไม่น่าเชื่อ และโลกใบนี้ก็ดีกว่าที่เธอคิดเอาไว้มากๆ ในระหว่างเซสชั่นการถ่ายภาพกลุ่ม 2v6 ออมต้องประหลาดใจอีกครั้งเมื่อเห็นเธอ ในตอนสุดท้ายเหล่าแฟนๆก็พูดว่า ทุกช่วงเวลานะ มีความหมายอันยิ่งใหญ่สำหรับเรา สมควรที่จะได้รับการจดจำ ฉันรักหลิงออม และหวังว่าเราทุกคนก็จะกล้าที่จะไล่ตามความรัก ฉันแต่งตัวมาเพื่อในโอกาสนี้ และเข้าร่วมงานแฟนมีตนี้ ถึงดวงดาวที่ส่องแสงสองดวงของฉัน โปรดจับมือกันเดินไปข้างหน้าด้วยกัน และส่องสว่างอย่างสดใสนะ ขอบคุณที่เป็นหลิงออม และขอขอบคุณที่ทำให้โลกของฉันสว่างไสวขึ้นอีกครั้ง โหย จบแล้วนะ ประทับใจใน ช่วงตอนเลยอ่ะ ทุกช่วงตอนเลยนะ หลายตอนเลยที่เออ่านแล้วก็ประทับใจสุดๆนะ ก็คือมันเป็นชีวิตสตอรี่ของคนจริงๆเลย คือแบบบางทีเราจะตัดสินใจทำอะไรสักครั้งหนึ่งอ่ะ เราก็แคร์คนอื่นมากไปนะ เห็นปะ หลายครั้งที่เอก็บอกกับ อันนี้หลายครั้งยังไงอ่ะ คือเขาอายุ22ใช่ไหม อายุเท่าน้องออม นะ ก็คงจะความคิดอะไรคล้ายๆน้องออมล่ะ แล้วหลายสัมภาษณ์ที่เอก็เห็นน้องออมก็รู้สึกเหมือนกันว่าแบบ น้องออมก็เริ่มลังเลตัวเองว่าเฮ้ย ทำอย่างนี้ถูกไหมนะ ทำอย่างนี้ดีไหมนะ คือเป็นช่วงที่ ปรับตัวเองกำลังจะเข้าใจโลกเรียนรู้โลกให้มากขึ้นว่าเฮ้ย โลกภายนอกมันเป็นยังไง ฉันกำลังต้องทำตัวยังไงถึงจะไปแบบ ถูกใจชาวบ้าน แล้วก็ถูกที่ถูกทางอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันปรับตัวไม่ถูก ไม่ต้องแค่วัย22บางทีเราล่วงเลยมาจนถึงตอนนี้บางทีเราก็แคร์สายตาของคนข้างนอกเกินไปหรือเปล่า บางครั้งก็อยากให้ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ ลองหันมามองตัวเองมองใจตัวเองว่า ใช่ ชีวิตหนึ่งอ่ะเราเกิดมาแค่ครั้งเดียวนะชีวิตนี้ โลกหน้าชีวิตหน้าใครจะรู้ว่ามีจริงหรือเปล่าไม่มีใครรู้หรอกค่ะนะเพราะฉะนั้นชีวิตนี้ก็รักตัวเองมากๆถามใจตัวเองเยอะๆนะคะว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อ่ะสิ่งที่เรารักที่จะทำอ่ะ มันไปกระทบกับใครหรือเปล่า ถ้าสิ่งที่เราทำแล้วมันไม่ไปส่งผลกระทบไม่ดีกับใครอ่ะลุยเลยค่ะนะลุยเลย ถ้ามันไม่ส่งกับผลกระทบกับใครแต่เราต้องคิดในหลักตรรกะนะไม่ใช่แบบว่า ฉันคิดว่ามันไม่ส่งผลกระทบกับใครนะในตรรกะตัวเองแต่จริงๆแล้วอะตามหลักเหตุและผลน่ะมันอาจจะไปกระทบกับใจคนอื่นก็ได้คือต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราเยอะๆอันนี้ก็สำคัญประโยคนี้แต่ก็อย่า เอาใจเขามาใส่ใจเรามากจนเกินไปจนเราไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วเราไม่มีความสุข มันก็เป็นศิลปะในการใช้ชีวิตอย่างหนึ่งนะมันต้อง balance ให้ดีอ่ะเข้าใจป่ะซึ่งหลายๆคนที่ยังอายุในช่วงน้อยๆอย่าง22นี่ยังถือว่าเด็กเด็กเล็กอยู่มากคือในโลกใบนี้มันยังมีอะไรที่แบบเราต้องศึกษาแล้วก็ต้องเวทตัวเองต้องตกตะกอนหลายๆอย่างจนเราจะรู้ว่ามันจุดตรงนี้แหละ ที่มันกำลังพอดีเราทำแล้วเราก็ถูกใจถูกใจเราแล้วก็ถูกใจชาวโลกอะไรอย่างเงี้ย คืออย่าไปแคร์โลกมากแต่ก็ต้องแคร์อยู่บ้างก็คืออย่าไปเอาเปรียบใครอย่าไปเห็นแก่ตัว คือคุณเข้าใจป่ะไอ้พวกนี้มันเป็นศิลปะจริงๆนะ มันจะต้องพอดีพอดีอ่ะเพราะบางทีเราใช้หลักเหตุและผลและหลักเหตุและผลของตัวเองอ่ะ อันนั้นจะเรียกว่าเห็นแก่ตัว คุณเข้าใจป่ะมันต้อง balance ดีๆอ่ะ เอก็อ่านอันนี้แล้วก็โอเคนะอ่ะทีนี้เรามาส่องความคิดเห็นกันบ้างหลังจาก inter fan เขาได้อ่านคอมเมนต์คนเนี้ยโพสต์คนนี้เลยแหละนะแล้วน้องนางก็สวยด้วยนะสาวหมวยเลยแล้วแบบก็ฉันอยากใส่ชุดแต่งงานอ่ะก็ใส่เลยค่ะในวัย22แล้วเขาก็ใช้คำดีนะเขาบอก จะไม่มีฉันที่ใส่ชุดแต่งงานในวัย22ปีอีกต่อไปก็คือมีครั้งเดียวแล้วก็อยากให้น้องหลิงน้องออมได้เห็นแค่ครั้งเดียวของฉันในวัย22ใครจะรู้ฉันแต่งปีหน้าฉันอายุ23มันก็เป็นครั้งเดียวของฉันในอายุ23ก็คือ คอมเมนต์นี้ประโยคนี้คุณต้องตีความลึกๆนะคือวันเวลามันจะไม่ย้อนกลับมาอีกแล้วอะทุกๆวันอย่างวันนี้มันก็จะไม่มีอีกแล้วในโลกในชาตินี้มันจะไม่มีอีกแล้ววันนี้ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นที่มาของทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะว่าวันนี้มันมีวันเดียวเท่านั้นณโมเมนต์นี้นะจุดนี้มันมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วมันไปสอดคล้องกับพุทธศาสนาด้วยนะ คือจงระลึกถึงแต่ปัจจุบันน่ะ อยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติไม่ต้องไปคิดถึงอดีตแล้วก็ไม่ต้องไปคิดถึงอนาคต โยงมาได้ยังไงอ่ะก็รู้สึกปลื้มปริ่มตัวเองเหมือนกันโยงมาได้ยังไงกับพุทธศาสนาแต่มันจริงๆนะความหมายของน้องคนนี้ถึงนางจะยังเด็กแต่นางแบบ คุณต้องตีความนางนะ จะไม่มีฉันในวัย22ปีที่แต่งชุดแต่งงานอย่างนี้อีกต่อไป นั่นแหละมันก็คือให้นึกถึงในโมเมนต์ปัจจุบันน่ะทำแล้วมีความสุขและไม่ส่งผลกระทบทางลบกับใคร ไม่เป็นการเห็นแต่ตัวเกินไปแล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเราเยอะๆแค่นี้แหละ นี่แหละนะอยู่กับปัจจุบันนะคะมาดูคอมเมนต์ inter fan กันบ้างเขาบอก wonderful มากๆเลยอ่ะหลิงออมจะต้องแบบว่า ซาบซึ้งแล้วก็ยิ้มมาอย่างแบบจริงใจเลยน้องทั้งสองคนยิ้มให้เธออย่างจริงใจเลยอ่ะมันมีค่ามากมายนะเว้ย so cute นะคะหลายคอมเมนต์บอก เธอสวยเธอไม่ใช่แค่สวยนะแต่เธอแบบ นิยามความน่ารักนี่แบบ overload เลยอ่ะคือเต็มไปด้วยความน่ารักมากมายนะคะหลายคนก็ชมอยู่นั่นนะ so cute so cute นะบอกเธอกล้ามากๆแล้วเธอก็สวยมากๆเช่นกันสวยนะ น้องสาวจีนคนนี้แต่งแล้วเหมือนนางเอกเรื่องผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะถ้าใครเกิดทันนะ ประมาณนี้ผมจะหยิกๆหน่อยแล้วก็หมวยจ๋าเลยแต่ตาโตกว่านะบอกโอ้ยเธอโคตรเหลือเชื่อเลยอะสุดๆเธอกล้ามากแล้วเธอก็สวยมากด้วยนะ โอ้ยอะไรมันจะทัชใจอบอุ่นใจขนาดนี้ เรื่องนี้มันทำให้ฉันน้ำตาไหลเลยอะโคตรอบอุ่นเลยเรื่องราววันนี้หลายคนอ่านแล้วบอกว่าน้ำตาจะไหลนะคะพอรู้เรื่องราวเหล่านี้แล้วน้ำตาจะไหลฉันดีใจกับเธอด้วยจริงๆนะแค่เนี้ยเธอก็จะทำให้หลิงออมอ่ะเขาจะต้องจดจำเธอไปทั้งชีวิตคือคุณเข้าใจป่ะจะทำอะไรทั้งทีต้องทำให้เราให้คนมันให้โลกมันจำถ้าคนไทยพูดให้เข้าใจง่ายทำอะไรทั้งทีต้องทำให้โลกมันจำแต่ต้องทำในเรื่องที่ดีนะคุณเรื่องที่สร้างสรรค์นะ โลกมันต้องจำคุณจะไปทำเพลงก็ไม่มีใครจำคุณหรอกค่ะโลกนี้เขาต้องการสิ่งที่แบบมันบ่งบอกเอกลักษณ์ความเป็นยูนิคอันนี้คือตัวคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้บอกเหินเพียวเลี่ยงก็สวยมากเลยจ้า นะสู้ต่อไปเธอเฮ้ยฉันชื่นชมในความกล้าหาญของเธอมากเลยอ่ะเธอมันของแท้ว่ะนะแล้วเธอดูสิเธออยู่ชุดแต่งงานอันนี้เธอโคตรประทับใจเลยแบบสวยสวยนะ หลายคนชื่นชมค่ะคือต้องบอกก่อนว่าเอรู้สึกได้ว่าด้อมหลิงออมอ่ะหรือว่าสังคมหลิงออมแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในด้อมแต่คนที่มาตกหลุมรักหลิงออมอ่ะ คือเป็นคนดีๆอ่ะคนที่แบบ จิตใจบริสุทธิ์ก็ด้วยนะแล้วก็จิตใจดี มันให้คิดอย่างนั้นอ่ะเพราะว่าเอสังเกตจากอะไรรู้ป่ะสังเกตจากคอมเมนต์อย่างช่องเอเองอย่างเงี้ยแต่ละคนก็คอมเมนต์แบบน่ารักน่ารักคุณเข้าใจป่ะโลกใบเนี้ย คนที่จะตั้งกระทู้มากระทู้หนึ่งแล้วคนแบบว่าเม้นในทางที่สร้างสรรค์เม้นในทางบวก น้อยมากที่จะเจอทางลบน้อยจริงๆถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วน้อยมากคือมันก็รู้เลยอะว่าด้อมหลิงออมเป็นด้อมคุณภาพด้อมที่แบบด้อมน้ำใส ด้อมแบบ โอ้ยแบบจริงๆไม่ได้อวยนะเท่าที่อ่านคือใช่เลยนะคะแบบว่าเนี่ยคนนี้เขาบอกเฮ้ยฉันไม่นึกเลยว่าโลกใบนี้อ่ะมันดีอย่างนี้นะมันแบบเพราะมีแต่คนชื่นชมเธอเพราะว่าถ้าใครติดอยู่โซเชียลนานๆวัยน้องเขา22ปีเหมือนวัยน้องออมติดโซเชียลชัวร์ค่ะทั้งวันอยู่แต่โทรศัพท์อยู่แต่โซเชียลนี่น้องออมยังดีนะว่างานยุ่งเลยห่างออกมาหน่อยอ่ะไม่งั้นทั้งวันคงเล่นแบบโซเชียลนะคะก็เลยแบบว่าพออยู่ในโซเชียลนานๆมันจะรู้สึกว่าเราอ่านคอมเมนต์หรือว่าไปอยู่ในโซเชียลไหนอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย คนบนโลกนี้มันแรงนะพูดอะไรทีแรงแล้วก็ดุดันนะคะมันบางทีมันก็มันอ่านนานๆมันก็ จากมันก็ทำให้เราอ่อนไหวได้ว่าแบบเฮ้ยมันอาจจะอุปโลกไปเลยว่าโลกใบนี้ทั้งโลกคนข้างนอกในชีวิตจริงก็เป็นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วอะโลกโซเชียลมันก็คือโลกเสมือนแค่นั้นแหละนะก็ โลกโซเชียลใครอยากทำอะไรก็ทำใช่ป่ะเพราะว่ามันไม่ได้มาเห็นตัวกันเป็นๆน่ะใช่ไหมแต่โลกจริงอะโลกของจริงอะเวลาเราออกไปข้างนอกคือคนมันเห็นกันต่อหน้าแต่ด้อมหลิงออมเป็นอะไรที่แปลกมากเป็นด้อมที่แบบไม่ได้เห็นกันตัวจริงนะเห็นกันแต่ในโซเชียลแต่แบบ เป็นด้อมน้ำใสอะด้อมแบบว่า innocent ไม่ใช่ innocent จะว่า innocent ไหมคือบริสุทธิ์อะ พูดอะไรก็พูดกันแบบ มันเหมือนสังคมสมัยก่อน ซึ่งก่อนมีโซเชียลก่อนมี Facebook เอกำลังคิดว่าโลกโซเชียลเนี่ยกำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะ มันเริ่มตั้งแต่ตอน Facebook เข้ามา แล้วก็ประจวบเหมาะกับสตีฟ จ็อบส์ก็ทำ Apple ออกมา หลังจากนั้นแหละ มือถือก็เล่น Facebook ได้ หลังจากนั้นโลกนี้ก็ open โดย absolutely นะคะแล้วหลังจากนั้นก็โลกมันก็เปลี่ยนไปไวมากๆนะ ทั้งวันเราก็อยู่แต่โซเชียลนะคะ ไปเจอคนข้างนอกก็แบบ นะแล้วยิ่งโควิดยิ่งไปกันใหญ่โซเชียลจ๋าเลยจ้าเนี่ยแหละโลกมันก็เปลี่ยนไปนับตั้งแต่นั้นแล้วก็ นะ ก็ซึ้งใจอ่ะเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวดีๆ story น่าประทับใจแล้วเขาก็บอกแล้วนะคะตามสไตล์พี่สาวน้องสาวจีนเขาเจออะไรประทับใจเขาจะเขียนยาวเป็น story หลายคนถามว่าอ่านนิยายหรือเปล่าแต่สนุกดีนะไม่ใช่นิยายนะคะอันนี้เรื่องจริงค่ะจากปลายพู่กันของพี่สาวจีนและน้องสาวจีนนะคะไม่ได้มีความสามารถพิเศษในการแต่งนิยายนะคะแต่ก็นั่นแหละ story ที่เขามาเล่าแล้วก็พอเอามาแปลแล้วมันภาษามันก็สวยงามไปเองเพราะว่าเขาเขียนมาอย่างสวยงามอย่างนั้นถ้าใครนะรู้ภาษาจีนก็จะยิ่งสวยงามกว่าที่แปลอีกอ่ะโอ้นะอ่ะก็คลิปนี้จบลงตรงนี้ละกันนะใครประทับใจอะไรตรงไหนหรืออยากจะแชร์เรื่องราว moment อะไรประทับใจบ้างก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านนะคะเปิดสัปดาห์มาก็นะโลกใบนี้ยังมีคนดีๆแล้วก็ อ่ะเนี่ยน้องหลิงออมทำให้โลกน่าอยู่เพิ่มขึ้นพูดอย่างนี้เลยหลายคนอยากอยู่โลกนี้ มากยิ่งขึ้นก็เพราะน้องหลิงออมไม่เกินเลยนะคะอ่ะนะคะเป็นยาชูใจของโลกใบนี้อ่ะจบลงตรงนี้ละกันสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ